สำหรับโปรแกรมวันที่ สิบ นะครับจะเป็นโปรแกรมกล้ามเนื้อหลังนะครับโดยวันนี้นะครับจะเล่น สาม ท่า ครับท่าแรกนะครับเป็นท่า dumbbell row นะครับโดยใช้แขนเดียวนะครับ single dumbbell row นะครับท่าที่สองนะครับจะใช้ สอง แขนนะครับจะเป็นแบบคว่ำมือลักษณะนี้นะครับการคว่ำมือลักษณะนี้นะครับจะโฟกัสที่ middle trapezius นะครับหรือว่าหลังส่วนกลางนะครับแล้วก็จะเล่นแบบหงายมือนะครับหงายมือนะครับโฟกัสตัวนี้นะครับจะโฟกัสในส่วนของหลังด้านนอกนะครับเรามาลองดูกันครับว่าจะเล่นแบบไหนกันนะครับท่าแรกนะครับ single dumbbell row นะครับท่านี้นะครับ ยกตัวขึ้นนะครับหลังตรงดึงขึ้นมานะครับถ้ามีอุปกรณ์ค้ำนะครับเป็นพวกโต๊ะเก้าอี้ก็ค้ำได้เลยนะครับ นะครับสลับข้าง ครับ นิดนึงนะครับทิปสำคัญนะครับเกร็งกล้ามเนื้อสามวินะครับทุกครั้ง แล้วค่อยลง เกร็งกล้ามเนื้อสามวิแล้วค่อยลง ต่อไปนะครับที่จะโฟกัสในส่วนของหลังส่วนกลางบ้างนะครับ คว่ำมือนะครับ หันตัวลงนะครับดึงขึ้นมา เกร็งค้างไว้นะครับ หลังส่วนกลางนะครับ middle trapezius สุดท้ายนะครับ และนะครับหรือว่านะครับหลัง ด้านนอกนะครับดูกันครับ นะครับทุกท่าเราจะเล่นประมาณ สิบถึงสิบห้า ครั้งนะครับ สามถึงสี่ เซตนะครับลองนำไปเล่นดูนะครับและนี่นะครับก็คือโปรแกรมวันที่ สิบ จบไปแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับเกือบจะครึ่งทางแล้วนะครับผมเชื่อว่ามีหลายๆคนนะครับต้องมีความท้อความเหนื่อยนะครับกับหลายๆวันที่ผ่านมาแน่นอนนะครับซึ่งผมอยากให้มองว่าการออกกำลังกายนะครับก็เหมือนการกินข้าวหรือว่าการหายใจนะครับซึ่งเราต้องทำเป็นนิจต่อเนื่องนะครับถ้าขาดไปนะครับก็ไม่สามารถที่จะพัฒนาได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดเรามองการออกกำลังกายเหมือนการหายใจหรือเหมือนการกินข้าวที่เราจำเป็นต้องทำอยู่เป็นประจำเป็นนิจนะครับจะทำให้เรานะครับมีกำลังใจในการเล่นนะครับแล้วกล้ามเนื้อนะครับก็นะครับจะเป็นตัวบ่งบอกว่าคุณได้ตั้งใจแล้วก็ทำมันเต็มที่แล้วหรือยังนะครับแล้วมาพบนะครับกับกล้ามเนื้อขาแล้วก็น่องในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดี สวัสดีครับ